นี่คือสภาพที่ดินกว่า 500 ไร่ที่มีการก่อสร้างโครงการบ้านพักและคอนโดมิเนียม โดยเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกับพื้นที่ป่าสงวนถึงกว่า 499 ไร่ มิหนำซ้ำยังมีการนำโครงการนี้ไปหลอกขายให้กับชาวต่างชาติ ซึ่งมีผู้ที่เสียหายมูลค่าความเสียหายกว่า 3,000 ล้านบาท DSI จึงได้ลงพื้นที่ที่ตำบลไร่โคก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เพื่อมาตรวจสอบและจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดทั้งหมดค่ะ
พันตำรวจโทกรวัชร์ ปานประภากร อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุภัทธ์ ธรรมธนารักษ์ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ลงพื้นที่ตำบลไร่โคก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เพื่อตรวจสอบที่ดินในโครงการเพชรบุรีปาร์ค ตามที่ได้รับแจ้งจากนายศรีสุวรรณ จรรยา ที่พาชาวต่างชาติ 2 รายที่ได้รับความเสียหาย เข้าร้องเรียนกับ DSI จากการถูกบริษัท นิว นอร์ดิค ดีเวลล็อปเมนท์ จำกัด หลอกขายคอนโดมิเนียมในโครงการนี้ ซึ่งมีผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาติกว่า 100 ราย มูลค่าความเสียหายรวมกว่า 3,000 ล้านบาท และยังพบข้อมูลว่าที่ดินเกือบทั้งหมดของโครงการนี้ อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่ายางหัก-เขาปุ้ม แต่เป็นที่ดินที่มีเอกสารหนังสือรับรองการทำสิทธิประโยชน์ หรือ นส.3 ทั้ง 21 แปลง
ที่ป่าไม้ยืนยันเบื้องต้นเนี่ย 499 ไร่เนี่ยมันเป็นที่ป่าสงวนเลย ทีนี้มันมีเอกสารคือนส.3 กนส.3เนี่ยไปออกทับเนี่ยก็แสดงว่าถ้าทางป่าไม้ยังยืนยันว่าเป็นป่าสงวนเนี่ยมันก็ไม่ชอบแล้วฮะ
สำหรับโครงการนี้ได้มีการลงโฆษณาขายผ่านทางเว็บไซต์โดยเปิดให้จองก่อน โดยโครงการประกอบไปด้วยโรงแรม คอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว สวนอาหาร และสวนน้ำ มีชาวต่างชาติที่ถูกหลอกให้จองและโอนเงินเป็นเงินสดให้ แต่เมื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการ กลับพบว่าไม่มีความคืบหน้า พบแต่เศษซากของอาคารสำนักงานขาย ที่ถูกทุบทิ้งและรื้อถอนไปแล้ว และสภาพพื้นที่บางส่วนมีการปรับเป็นเนินทรายคล้ายกับสนามกอล์ฟ และมีการขุดบ่อน้ำขนาดใหญ่ทิ้งไว้ จากการตรวจสอบของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 สาขาเพชรบุรี พบว่ามีการลงไปสำรวจพิกัดที่ดินโครงการ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2563 และรายงานให้อธิบดีกรมป่าไม้ทราบแล้วว่า พื้นที่นี้อยู่ในเขตป่าสงวนจริง จึงมีคำสั่งให้กรมที่ดินเพิกถอนโฉนดทั้งหมด แต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า และเอกสารรับรองการทำสิทธิประโยชน์ทั้ง 21 แปลง ออกเมื่อปี พ.ศ. 2533 ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากการประกาศพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เมื่อปี พ.ศ. 2515 จึงต้องตรวจสอบขั้นตอนการออกเอกสารด้วยว่ามีการดำเนินการได้อย่างไร ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะสอบสวนถึงความเป็นมาของโครงการ ซึ่งจะตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด ทั้งในส่วนของการออกเอกสารรับรองการทำสิทธิประโยชน์โดยมิชอบ การเร่งรัดให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้ง 21 ฉบับ และการดำเนินการเอาผิดกับบริษัท นิว นอร์ดิค ดีเวลล็อปเมนท์ จำกัด ทั้งผู้ถือหุ้นที่แท้จริง และผู้ที่เป็นนอมินีในประเทศไทย ฐานบุกรุกป่าสงวนและฉ้อโกงประชาชน
ถ้ามีร้องเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบนะครับ ร้องเข้ามาในลักษณะที่ ความผิดที่มีมูลฐานเกิน ก็คือหมายความว่าถ้ามีบุกรุกพื้นที่เกิน100ไร่ขึ้นไป หรือว่ามูลค่าทรัพย์สินเกิน100ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับกรมสอบสวนก็จะมีอำนาจในการตรวจสอบครับ
คดีนี้จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณสักกี่เดือน
ก็พอสมควรนะครับ เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำให้เร็วฮะครับ
นอกจากนี้ขณะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่ตรวจสอบ ได้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนเพิ่มเติม ว่าบริษัทดังกล่าวมีการกระทำฉ้อโกงในลักษณะเดียวกันนี้ ในโครงการที่พื้นที่อื่น เช่นที่พัทยาหรือที่ภูเก็ต ซึ่งอาจทำให้มูลค่าความเสียหายรวมนั้นมากถึงกว่า 10,000 ล้านบาท โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษจะติดตามสอบสวน เพื่อดำเนินคดีทั้งหมดต่อไป วรัทยา ปัทมวิทูล The Reporters รายงาน